ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้รายการพุทธแบบเซนก็ยังคงเป็นสรุปหลักธรรมคำสอนของเว่ยหล่าง วันนี้คือตอนที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตอน สิบสอง ตอนที่ ยี่สิบสอง เอ่อ เริ่มต้นด้วยข้อแรกคือข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ต่อจากเมื่อวานนี้ข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ ข้อ สามสิบเก้า ชื่อว่า อธิบายหลักธรรมด้วยไมตรีจิต และถ่อมตน อธิบายหลักธรรม ด้วยไมตรีจิตและถ่อมตน สำหรับบุคคลที่ประพฤติตนหรือดำเนินชีวิตตามอริยมรรค หรือตามมรรควิธีใดก็ตาม คือ การประพฤติปฏิบัติตนตามวิสัยของชาวโลก หากท่านพบ ผู้ที่มีความรู้สึกนึกคิด ท่านควรใช้ท่าทีอธิบายหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ด้วยความสุขุมลุ่มลึกและรอบคอบ รอบด้าน อีกทั้งควรแสดงความเป็นมิตรอย่างยิ่งกับทุกคน ส่วนบุคคลที่มีทัศนะแตกต่างจากสำนักฉับพลันของเรา ก็จงปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างกัลยาณมิตร จงแสดงกริยามารยาท สุภาพตามสมมติของชาวโลก จงนอบน้อมถ่อมตนและมีไมตรีจิตมิตรภาพกับทุกคน เพื่อทุกคน จิตตื่นรู้และเบิกบานด้วยปัญญาญาณของตน นี่คือข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะครับ อธิบายหลักธรรมด้วยไมตรีจิตและถ่อมตน เป็นการ เป็นหลักธรรมคำสอนที่ สุขุมลุ่มลึกแต่ก็ง่ายแก่การเข้าใจนะครับ ผมก็คงไม่ต้อง อธิบายขยายความอีก เพราะว่าเป็นการพูด ตาม โลกียธรรมของชาวโลกนะครับ ไม่มีอะไรที่จะสลับซับซ้อน ไม่มีอะไรที่จะซ่อนเงื่อน ถึงกับท่านไม่เข้าใจนะครับ หวังว่าท่านก็ฟังแล้วอ่านที่ผมอ่านให้ฟังเนี่ยคงจะเข้าใจแจ่มแจ้งนะครับ หากท่านไม่เข้าใจก็ โทรศัพท์มาถามผมได้ ทางโทรศัพท์นะครับ ซึ่งจะบอกเบอร์เมื่อพูดจบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบ ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบชื่อว่าพึงละเว้นการโต้เถียงหรือโต้แย้งกับผู้อื่น พึงละเว้นการโต้เถียงหรือโต้แย้งกับผู้อื่น พึงละเว้นการโต้เถียงหรือโต้แย้งกับผู้อื่นนะครับ เรื่องการโต้เถียงหรือโต้แย้งกับผู้อื่นนั้นไม่ใช่มรรควิธีของสำนักฉับพลันของเรา เพราะเป็นการขัดแย้งกับหลักธรรมที่แท้ การยึดมั่นต่อความคิดความเห็นของตนว่าถูกต้อง ด้วยการมุ่งโต้แย้งหรือขัดแย้งแตกแยกกับผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงอริยสัจธรรม ที่พระเจ้าทรงค้นพบและนำมาเผยแผ่ ย่อมเป็นการผลักไสให้ภาวะที่แท้แห่งจิตของตน ออกจากหลักธรรมคำสอนที่แท้ จนตกไปสู่ความขมขื่นแห่งโลกียภูมิ ซึ่งก็คือลงสู่สภาวธรรมแห่งสังสารวัฏ หมายถึงการที่จิตต้องจมจ่อมอยู่ในสภาวธรรม แห่งการเวียนว่ายตายเกิดทางความคิดปรุงแต่ง นี่คือข้อ ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ พันปรมาจารย์เว่ยหลางกล่าวว่า กล่าว เตือนลูกศิษย์ของท่านว่า พึงละเว้นการโต้เถียงหรือโต้แย้งกับผู้อื่นนะครับ เพราะว่าถ้อยคำภาษาที่เรานำมาโต้แย้ง หรือภาษาที่เพื่อน คนอื่นผู้อื่นพูดนั้นก็เป็นเรื่องสมมุติทั้งสิ้นไม่ได้มีอยู่หรือก็ไม่ใช่มีอยู่ก็ไม่ใช่จริงก็ไม่ใช่เท็จก็ไม่ใช่ เป็นเรื่องที่ สมมุติขึ้นมาสื่อสาร ทำความเข้าใจกันชั่วขณะเพื่อจะไปโต้เถียงโต้แย้งเรื่องที่ไม่จริงไม่มี ก็ไม่ใช่จริง ก็ไม่ใช่ไม่จริงก็ไม่ใช่นั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ เท่ากับว่า เอาสิ่งที่ เอาความคิดความเห็นของตัวเนี่ย มาโต้มาเถียงมาขัดมาแย้งอ่ะซึ่งเป็นเรื่องตลกขบขันนะครับ <laughs> ทั้งสองฝ่าย ที่โต้เถียงกันนั้นล้วนแต่ นำสิ่งที่ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่มีอยู่ก็ไม่ใช่สิ่งสมมุติ ที่อุปโลกขึ้นมาแล้วจะมาโต้มาเถียงกันเนี่ยหาความจริงได้ที่ไหนนะครับ มันไม่มีความจริงความจังอะไรที่ไหนเลย มันเป็นแต่เพียง ภาษาคำพูดเท่านั้นเองนะครับ นี่คือข้อที่ ร้อยสี่สิบนะครับต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ชื่อว่าจงเปลื้องตน จากความผูกพันต่อวัตถุทั้งหลาย พึงจงจงเปลื้องตน จากความผูกพันต่อวัตถุทั้งหลาย ผู้ใดหากมุ่งมา่ปรารถนา อย่างแรงกล้า ในการที่จะบรรลุถึงปัญญาแห่งพุทธะหรือพุทธภาวะ ซึ่งก็คือ การที่จิตประจักษ์แจ้งต่อสรรพสิ่งบนโลก ว่าล้วนแต่ไร้ลักษณะและไร้สภาวะใดๆ หากผู้ใดประจักษ์แจ้งหรือรู้แจ้งชัดเช่นนี้ ผู้นั้นก็ควรเปลื้องตนออกเสียในทุกกรณี จากจิตที่ผูกพันหรือร้อยลัดในวัตถุทั้งหลาย และวางท่าทีให้เป็นกลางต่อสิ่งทั้งหลายในทุกกรณี คือไม่ยินดีไม่ยินร้ายต่อสิ่งใดทั้งสิ้น อีกทั้งไม่ปล่อยให้ชัยชนะหรือความปราชัย ตลอดถึงการได้มาหรือสูญเสียสิ่งหนึ่งสิ่งใดก่อให้เกิดความวิตกกังวลแก่เราได้นะครับ นี่ก็คือข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จงเปลื้องตนออกจาก ความผูกพันต่อวัตถุ เพราะว่าไอ้วัตถุทั้งหลายนั้นก็เป็นซึ่งมายานะครับ เพราะว่าสิ่งทั้งหลายบนโลกนี้ล้วนแต่ไร้ลักษณะไร้สภาวะใดๆนะครับ หากผู้ใดประจักษ์แจ้งรู้แจ้งเช่นนี้ผู้นั้นก็ควรเปลื้องตนเสียออกในทุกกรณี จากจิตที่ผูกพันหรือร้อยลัดในวัตถุทั้งหลาย และวางท่าทีให้เป็นกลางต่อสิ่งทั้งหลายในทุกกรณี คือไม่ยินดีไม่ยินร้ายต่อสิ่งใดทั้งสิ้น อีกทั้งไม่ปล่อยให้ชัยชนะหรือความปราชัยตลอดถึงการได้มาหรือสูญเสียสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก่อให้เกิดความวิตกกังวลแก่เราได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรได้ไม่มีอะไรเสียจริง มันเป็นเรื่องคำพูดภาษาเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจถึง สิ่งที่เราคิดเราพูดก็เป็นเรื่องของภาษาพระจงเปลื้องตน ออกจากความผูกพัน ต่อวัตถุทั้งหลายเพื่อเพศวัตถุก็คือเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ ทรัพย์สินสลิงคารต่างๆนี่ก็เรียกว่าวัตถุ เป็นของมายาเป็นของหลอกลวงนะครับ ไม่มีอะไรจริงไม่มีอะไรไม่จริง เออเป็นภาษาเป็นคำพูดเท่านั้นเองนะครับของดีของเลวก็ไม่มี ทั้งดีทั้งเลวมันอับ <laughs> ไม่มีทั้งนั้นนะครับ เอาละครับต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะแฝงอยู่ในจิตเดิมแท้ ตอนที่หนึ่งนะครับ พระอาจารย์เว่ยหลางกล่าวว่าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตน ตามหลักธรรมคำสอนของอาตมาเว่ยหลาง คือรู้แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ผู้นั้นก็ประดุจดังพื้นแผ่นดินที่เป็นเนื้อนา เมื่อผู้เป็นเจ้าของได้หว่านเม็ดพันธุ์ลงไป จากนั้นกลบไว้ด้วยโคลนตม เม็ดพันธุ์ก็จะได้รับการบำรุงจนเจริญเติบโต กระทั่งผลิดอกออกผลตามธรรมชาติของมัน เช่นเดียวกับผู้ที่ปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสอนของอาตมา จิตของผู้นั้นย่อมได้รับผลอันสูงเลิศ นั่นก็คือจิตผู้นั้นย่อมบรรลุถึงโพธิจิต หรือจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้อย่างแน่นอน นี่คือ ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองที่ชื่อว่าเม็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะแฝงอยู่ในจิตเดิมแท้นะครับ พระอาจารย์ไหวหลางกล่าวว่าผู้ใดปฏิบัติตามคำสอนของอาตมา คือรู้แจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ว่าปราศจากธรรมชาติเดิมแท้ของจิตผู้นั้นก็ประดุจดังพื้นแผ่นดินที่เป็นเนื้อนา เมื่อผู้เป็นเจ้าของได้หว่านเม็ดพืชลงไป จากนั้นก็กลบด้วยโคลนตม เมล็ดพันธุ์ก็จะได้รับการบำรุงจนเจริญเติบโตกระทั่งผลิดอกออกผลตามธรรมชาติของมัน เช่นเดียวกับผู้ที่ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของ อาตมาไว้หลางนะครับจิตผู้นั้นย่อมได้รับผลอันสูงเลิศ นั่นก็คือจิตผู้นั้นย่อมบรรลุถึงโพธิจิต หรือจิตพุทธะหรือจิตเดิมแท้อย่างแน่นอน ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับ ก็ยังเป็นคนชื่อเดิม หัวข้อเดิมคือเมล็ดพันธุ์แห่ง พุทธะแฝงอยู่ในจิตเดิมแท้เป็นตอนที่สองนะครับ พึงรู้แจ้งชัดว่าเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะ แฝงอยู่ในจิตเดิมแท้ของทุกคน และเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะดังกล่าวนี้ ประดุจดังเม็ดพันธุ์ที่งอกเมื่อได้รับน้ำฝน อีกทั้งเปรียบเสมือนน้ำฝนที่ซึมซาบไปในทุกสิ่ง นี่คือเมล็ดพันธุ์และแห่งหลักธรรมคำสอน ของสำนักฉับพลันหรือสำนักทยานะของเรา เมื่อใดเมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะผลิดอกออกผล ด้วยปัญญาญาณที่ทุกคนมีอยู่พร้อมแล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าทุกคนสามารถเก็บเกี่ยวผล แห่งการหยั่งรู้หรือตรัสรู้ฉับพลัน อย่างทัดเทียมกันนะครับ นี่คือข้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะ แฝงอยู่ในจิตเดิมแท้ ปรมาจารย์เว่ยหลางบอกว่า เมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะอยู่ในจิตเดิมแท้ของทุกคนอยู่แล้ว เมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเมล็ดพืช ตามธรรมชาติที่งอกนะเมื่อได้รับน้ำฝน ได้เปรียบเทียบน้ำฝนที่ซึมซาบไปในที่ทุกสิ่งนี่เหมือนเม็ดพันธุ์แห่งหลักธรรมคำสอนของสำนักฉับพลัน หรือทยานะหรือฌานของเรา เมื่อใดเม็ดพันธุ์แห่งพุทธะผลิดอกออกผลด้วยปัญญาญาณที่ทุกคนมีอยู่พร้อมแล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าทุกคนสามารถเก็บเกี่ยวผลแห่งการหยั่งรู้หรือตรัสรู้ฉับพลันอย่างทัดเทียมกันนะครับ ไม่มีข้อแตกต่างระหว่าง พระพุทธเจ้ากับสามัญญสัตว์ทั้งหลายนะครับความแตกต่างมีอยู่ประการเดียว คือพระพุทธเจ้าท่านตื่นรู้ จิตตื่นจิตรู้จิตเบิกบาน ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานก็ได้ หรือผู้ที่ประจักษ์แจ้งต่อ จิตเดิมแท้ของตนนะครับ ว่า เมล็ดพันธุ์แห่งพุทธะนั้นแฝงอยู่ในจิตเดิมแท้แล้ว ประจักษ์แจ้งแค่นี้ก็เป็นพุทธะองค์หนึ่งแล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรอีก ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชื่อหัวข้อนี้ว่าจิตของทุกคนล้วนบริสุทธิ์ตามธรรมชาติ จิตของทุกคนล้วนบริสุทธิ์ตามธรรมชาตินะครับ สภาวธรรมแห่งธรรมชาติของสรรพสิ่งนั้นไม่ใช่ของคู่และไม่ใช่หนึ่งเดียว และไม่ใช่หลากหลาย สภาวธรรมแห่งธรรมชาติของจิตเดิมแท้ก็ฉันนั้น อีกทั้งยังไร้ลักษณะและไร้สภาวะ สภาวธรรมของจิตนั้นอยู่ เหนือนามและรูปทั้งมวล อาตมาเว่ยหลางขอเตือนท่านทั้งหลาย อีกครั้ง ว่าจงอย่าประพฤติปฏิบัติเพื่อให้กายและจิตเป็นสมาธิหรืออย่าปฏิบัติเพื่อให้กายและจิตสงบนิ่ง อีกทั้งจงอย่าทำจิตให้ว่างหรือวางเฉย พึงประจักษ์แจ้งว่าจิตของทุกคนบริสุทธิ์ตามธรรมชาติ ดังนั้นจึงไม่มีอะไรหรือไม่มีสิ่งใดที่เราต้องพยายามใฝ่หาหรือพยายามหยุดใฝ่หา ท่านจงปฏิบัติตนให้ดีที่สุดในทุกแห่งตามแต่สภาวะการจะนำไป นี่คือข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่ชื่อว่าจิตของทุกคนล้วนบริสุทธิ์อยู่แล้วตามธรรมชาติไม่ต้องอบรมบ่มเพาะจิตอีกนะครับ เช่นเดียวกับคำกล่าวของปรมาจารย์เว่ยหล่างที่ว่า ท่านเราขอเตือนท่านทั้งหลายอีกครั้งว่าจงอย่าปฏิบัติเพื่อให้กายและจิตเป็นสมาธิ เพราะมันเป็นอยู่แล้วอย่าปฏิบัติเพื่อให้กายจิตสงบนิ่งเพราะมันสงบนิ่งอยู่แล้วจงอย่าทำจิตให้ว่างหรือวางเฉยเพราะมันว่างและวางเฉยอยู่แล้วพึงประจักษ์แจ้งว่าจิตของทุกคนบริสุทธิ์ตามธรรมชาติดังนั้นจึงไม่มีอะไรหรือไม่มีสิ่งใดที่เราต้องพยายามใฝ่หาหรือพยายามหยุดใฝ่หา ท่านจงปฏิบัติตนให้ดีที่สุดในทุกแห่งตามแต่สภาวะการจะนำไป เอาละครับจบ ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่พรุ่งนี้ต่อข้อที่หนึ่งร้อย สี่สิบ ห้านะครับ สำหรับวันนี้ ก็เช่นเดียวกันนะครับกับทุกๆวันคือ เมื่อท่านฟังแล้วเกิดข้อสงสัย มีความไม่เข้าใจในสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับในเรื่องหนึ่งเรื่องใดที่ผมได้อ่านไปแล้ว หรือต้องการให้อธิบายเพิ่มเติม ก็ได้ หรือท่านจะแสดงความคิดความเห็น เพื่อทำให้สิ่งที่ผมได้อ่านให้ท่านฟังแล้ว ได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นก็ยินดีรับฟังนะครับ โปรดโทรศัพท์ หรือติดต่อผมที่หมายเลขนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ